ครับสวัสดีครับผม สวัสดีช่อง YouTube แม่แดงแทรกเตอร์นะครับผม อ่ะ จะเจอกันอีกคลิปวันนี้ว่างงานนะครับ ก็จอดรถไถมาประมาณอาทิตย์ กว่าๆนะครับ ตอนนี้หน้าฝน ก็ ไม่มีอะไรทำนะครับ รื้อรถตัวเองเล่นนะ เอ้า ออกมากล้องนะ ก็คือ นี่เลย ผมรื้อเมื่อวานแต่ผมมือเปิดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ ช่องดูนะครับผม ก็คือ ซีลเพลาตั้งมันรั่วนะครับ ลูกปืนมัน แกว่งๆนิดนึงนะครับ ผมก็เลย รื้อออกมาแล้วผมว่า มันอยู่ได้ ผมเปลี่ยนซีลมา สองสาม รอบแล้วนะ ที่มามันก็คือว่าผมเปลี่ยนซีลมา สองสาม รอบแล้ว มันได้อยู่ได้แค่เดือนกว่าๆสองเดือนมันก็รั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรื้อนะครับ นะครับ เป็นชิ้นนะครับ ขาขาดสองข้างนะครับ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย นะครับ รื้อ ออกหมดเลยนะครับ รื้อเพราะว่า ผมนะครับ ผม เอ่อ ซีลเพลาตั้งมันรั่วบ่อยนะครับ สาเหตุมันก็นี่เลย นะครับผม เอ่อ มันใช้มาประมาณ ห้าหก ปีนะครับ มันก็จะเป็นรอยนะครับ ถ้าเป็นพูดภาษาภาคกลางครับ เป็นตามดนะครับ มันเป็นสองชั้นนะครับ ดูมันเป็นทั้งสองข้างเลย พอ พอทีนี้ ใส่ซีลเข้าไปแล้วมันก็รั่วนะครับ หยดติ๊ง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 เลยครับ ก็ ผมทำการรื้อ แล้วผมไปเข้าไปถามคูโบต้าครับ ผมบอก ผมถามคูโบต้าครับ ข้างละห้าพันนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเดียวนะครับ คู่ละหมื่น เนี่ยเขาเรียก น่าจะเป็น อ่า ผมจำไม่ได้ เขาเรียกคอม้า เออ เขาเรียกคอม้านะ คอม้าซีลเพลาตั้งนะครับ ตรงนี้ ผมก็เลยจะทำการ เข้าโรงกลึงพอกนะครับ เชื่อมแล้วก็กลึงกลึงออกใหม่ พอ พอใส่ซีลไปลักษณะอย่างนี้แล้วมัน มัน มันรั่วนะครับ มันรั่ว มันอยู่ได้แค่เดือนสองเดือนนะครับ ผมก็ทำ จะทำการ สั่งซีลใหม่แล้วก็ น่าจะได้ เข้าโรงกลึงนะครับ สภาพที่ก็นี่แหละครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ยังดีอยู่นะครับผม ไม่มีอะไรนะครับผม หลายคนว่าหายไปไหน ทำไมไม่ถ่ายคลิปเลย ลงคลิปเลย เพราะว่า ผมก็ไปขายของนะครับ วันนี้เราก็ แถวอำเภอผมนะ ผมจะไป แจกน้ำนะครับ ผลไม้ ให้กับโรงพยาบาลแถวบ้านนะครับ โรงพยาบาลสนามนะครับ ช่วยคนป่วยครับ โควิด เราก็ทำการรื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ รื้อกันกับ พี่ชายแม่นะครับ ลุงนะครับรื้อกันสองคน ก็ว่าน่าจะทำช่วงที่มันงานไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงนี้ อืม ใครที่มีรถไถจะเข้าใจนะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ คงจะได้ล้างได้ แต่ว่าต้องเข้าโรงกลึงก่อน นี่นะครับ ถ้า อี พี ต่อไป นำเสนอเลย วอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ คลิปหน้าครับผมจะลงวอนะครับ แต่ตอนนี้เปิดไม่ได้ ชาวบ้านจะตกใจเอานะครับผม ทำวอแล้วผมจะทำราวราวไฟใหม่นะครับ เผื่อจับน็อตมันไม่ค่อยอยู่นะครับ โอเค ถ้าผมประกอบรถยังไง ถ้ายังไงเดี๋ยวผม จะอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าใครมีความรู้นะครับ เรื่องคูโบต้ารถไถนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับ แต่ของผมมันประมาณห้าปีแล้วนะครับ มันรู้สึกว่ามัน อ่า มันรู้สึกว่ามัน เหมือนมันเป็นรอย เป็นตามมดนะครับ น่าจะ บวกกับลง เอ่อ โคลนเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลย ต้องไปทำกลึงใหม่ครับ พอกแล้วก็กลึงใหม่ แล้วก็วางซีลใหม่ โอเคนะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube แม่แดงแทรกเตอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นความรู้นะครับผม แชร์ประสบการณ์กันครับ ผมก็ไม่เก่งครับ ผมมือใหม่ อันไหนที่พอ ผมรู้ผมไม่นี่ แต่สึกมากนะ รถบางคัน แต่ว่าลูกปืนมันหลวมมันก็มีส่วนนะครับ มันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ ลูกปืนมันจะแกว่ง ลูกปืนตรง ลูกปืนตรงนี้นะครับ มันจะแกว่ง ถ้าลูกปืนแตกนะ ลูกปืนตรงตรงรูตรงเนี้ย มันแตกมันจะทำให้ แกว่งแล้วมันจะไป ซีลมันจะ ไม่นิ่งนะครับ มันจะทำให้รั่วง่ายนะครับ โอเคครับ ก็ลองเปลี่ยนดูนะว่าจะได้นานแค่ไหนนะครับผม ถ้าวันไหนผมประกอบเสร็จผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะ กลัวเด็กแถวบ้านมาเล่นมาเล่นนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube แม่แดงแทรกเตอร์นะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ช่วงนี้ก็จอดรถไถหน้าฝนนะครับ เหลือแค่งานปั๊มไม่กี่เจ้านะครับ ก็คงจะ ลุยกัน นู่นแหละครับ หน้าแล้งเลยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube แม่แดงแทรกเตอร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ